อ่ะครับผมมาผมก็จะเล่น ในโหมดกลางคืนให้เพื่อนๆดูนะ คือจะทำตัวเลขให้ถึงเลข5นะครับ ผมจะเอาถึง4แล้วกันนะคือจะมา แข่งกับตำรวจนะเพื่อนๆ ไป นี่ตำรวจ อ่ะผมก็จะทำให้ถึง เลข4ก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับให้ถึงเลข4นะ ไป ลุยกันเลยครับ มาครับผมเพื่อนๆผมก็ทำถึงเลข3แล้วนะ ตัวนี้เลยเลข3แล้วนะครับผมก็ตำรวจก็จะเริ่มโหดขึ้นแล้ว ผมใช้เป็นรถLaFerrari นะครับผมก็ มาผมก็จะพาไป ขับหนีตำรวจนะ ก็จะขับไปหาเลยนะเพื่อนๆนะเราค่อยมันสุดอยู่แล้ว ก็จะพาหลบหนีตำรวจไป มาดิเพื่อนมาดิไปไหน เจอผมแล้วนะ ให้ชนใช่ไหมเนี่ยต้องให้ชนใช่ไหม อันนี้แค่คันแรกเองนะเนี่ยมาสายเลยทีนี้ โอ้โหรอดยากนะรอดยาก
They're drawn to the attention you're giving them.
นะครับผม
Come on, move it, everyone.
เจอผม3 คันแล้วนะตอนนี้
I want them caught this time.
คือผม ต้องขับหนีอ่ะ นี่ผมก็จะพาเพื่อนหนี ดูชนครับผมชนไปทีนึงครับชนไปอีกทีครับผมรู้เรื่อง ชนไปอีกทีครับ รถผมนี่จะพังแล้วเนี่ย จะรอดไหมนะเรา จะถึง ไหนแล้วเนี่ยเรา ต้องมานับหนึ่งใหม่ก่อนนะ เจอตำรวจ ตำรวจโหดนะตำรวจเนี่ยที่ผมเล่นตัวเนี้ย
Elite Hunter here, ready to join the pursuit.
ขับกลับก่อนนะ เหมือนทางนี้จะไม่รอดครับเพื่อน
This car's taking such a beating, we may be better off just replacing it. Copy.
โอ้โหชนยับเลยว่ะ ผมต้องกำลับสักคันสองคันก่อนนะ คือตอนนี้ชนไป2 ครั้งอะผมพังเลยรถเนี่ยตอนนี้ ตรงไหนเราจะตาม ผมเริ่มจะงงกับตัวเองแล้ว ใช่ไหมขับตรงไปใช่ไหม
Laying out spikes on the road.
อ๋อเลี้ ยวขวานะ
Be careful.
เออหือ
Got it.
พัง
Copy.
ผมนี่พังแล้วเนี่ย
My car's way too smashed up to keep chasing suspects.
ขับไป
Hey, tell the helipad we need a flying Smokey to cover the roads.
ดูครับเพื่อนๆเครื่องยนต์ผม พังแล้ว
You want to hide in the sky, you got it.
ไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย ยังไงก็เจอผมแล้วเนี่ย
I got visual on the subject's car. It's a fine-looking ride.
ผมก็จะขับเล่นก่อน
The one broken fender.
ขับเล่นไปก่อนนะ เพื่อนนะ
There's a reason they gave you the faster car.
จะพังแล้วรถผมจะ พัง
My ride's too smashed up to continue pursuit.
Okay, copy.
อ้อมตอนนี้มันมีฮอแล้วตอนนี้บนหัวผมเนี่ย จอดอะไรตรงนี้วะ อ๋อมันพัง พาโดดแล้ว
Soften them up a bit.
เรียบร้อย
LaFerrari is
แต่ว่าตอนผมก็สลัดฮอไม่ได้แล้วตอนนี้ Heat 5แล้วตำรวจเริ่มโหดจัดแล้ว พากระโดดตรงนี้เลย
Suspect vehicle got away. Did a ton of damage in the process.
ไปดิ
I want that driver found. No excuses.
ผมซ่อมได้อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆ ตอนนี้ฮอก็สลัดฮอหลุดไปแหละ โอ้กว่าจะรอดได้อะ ตายเลย สวยจัดเลยผม มาเราจะซ่อมเรามาซ่อมใหม่ได้อีกรอบนึงนะเพื่อน คือเข้ามานี้มันจะซ่อมนะเพื่อนๆดูนะรถผมมาพังหมดแล้ว
Doesn't matter where you hide, I'll find you.
ก็เดี๋ยวก็กลับมาสภาพใหม่ใหม่
Subject spotted.
ใหม่เอี่ยมเลยอ่ะ คือตอนนี้ผมก็ต้องมานับหนึ่งใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้สวยจัง เจอตำรวจ ก็มานับหนึ่งใหม่นะ ขับกลับทางเดิม นะเพื่อนนะ
Okay, they're still running, so get the heli up, Control.
I got word that the chopper is in the air.
ตำรวจก็โหดจัดอะ สวย
Get ready to watch the massive reward.
โอ้โหมีฮอด้วยเพื่อน รอดยากทีนี้ ผมอะตอนนี้
My patrol car needs repairs before I can continue with the chase.
กลับนะครับ
Yeah, I didn't ask for him, but we're delivering some spikes in the road ahead.
All right.
ไปแล้วครึ่งหลอดนะ ครึ่งหลอดแล้วตอนนี้ครึ่งหลอดแล้วไปมาโดดิ
Stop their progress.
โลเคชั่นด้วย โอ้โหรอดยากว่ะเฮ้ย เราก็ต้องพาขับตำรวจอ้อม
Hey, how about sending us some aerial support?
มีฮอด้วยอ่ะมันอยู่ยากนะ
Chopper is fired up and should be there real soon.
ก็จะวนอยู่ที่เดิมนี่แหละกลับไปกลับมาเนี่ย สลัดไม่หลุดนะต้องสลัดให้หลุดนะ มาเป็นสายเลยมาดิเพื่อนมาดิ โหดูดิครับเพื่อน
I gotta tap out of this chase.
พัง หมดเลยอ่ะหายอ่ะแค่นั้นแหละเพื่อนดูดิ
Wreck my ride.
ผมก็จะไปทางเดิมนะ
Spread out and search for that vehicle. They can't have gotten far.
ไม่โดดดีกว่า โอ้ขับมั่วเลยว่ะมั่วเลยตอนนี้ จอดที่ไหนดีวะเนี่ย รอดยากแล้วแหละ
Looks like you lost them.
แต่ว่าก็จะ
I'm calling it off.
จบคลิปไปแค่นี้นะครับผม
Control. Shutting down the pursuit.
ก็จะประมาณนี้นะครับในการหลบหนีตำรวจถึง25นะก็จะโหดหน่อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ